รับน้ำหนักนะครับ โดยมีโจทย์ที่บอกไปว่าตัวสะพานต้องมีความยาว หกสิบ เมตรนะครับ ทีนี้ต้องใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดนะครับ โดยเราจะมีราคาของสิ่งของนะครับ อาทิเช่นมีเส้นเชือกนะครับ มีฟิวเจอร์บอร์ด มี อะไรนะไม้ไอศครีมนะครับ ทีนี้โจทย์ของเราก็คือจะต้องรับน้ำหนักอย่างน้อยก็คือน้ำหนึ่งขวดนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งหนักประมาณน่าจะ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับ เอาไปวางตรงกลางต้องห้ามหักนะครับ สะพานต้องห้ามหักนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็จะมีการเสริมโปรแกรมเข้าไปก็คือจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ เวลามีรถผ่านหรือว่ามีคนเดินผ่านนะครับ เราก็จะมีตัว ตรวจรับว่าจำนวนที่คนเดินผ่านสะพานนี้มีทั้งหมดกี่คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คจำนวนแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้หลักการทำงานนะครับของกลุ่มหมีภูง่ายๆครับ เราก็จะต้องมีตัวรับน้ำหนักนะครับ ในที่นี้ก็คือตัวเสานะครับสี่เสานี้นะครับ จะต้องมีโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ และก็มีตัวคานนะครับทำหน้าที่ในการรองรับน้ำหนักอีกชั้นหนึ่งนะครับ โดยตัวเสานี้จะต้องต่อเข้ากับตัวลวด หรือตัวเส้นเชือกทำหน้าที่คล้ายๆกับลวดสลิงนะครับรับน้ำหนักบริเวณตรงกลางนะครับ เป็นการกระจายน้ำหนักหรือผ่อนแรงนั่นเองนะครับ ลองมาดูทฤษฎีเอ่อลองดูการปฏิบัตินะครับว่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะปล่อยจากจุดนี้ลงมาเลย <laughs> รอเล่นครับเดี๋ยวหักครับ ดูนะครับปึ๊บ ขอบคุณครับนะครับ นะครับ
เดี๋ยว
นอนก็ได้นะครับ นอนก็ได้นะครับ ชื่อสะพานนะครับ มิตรภาพไทยลาวนะครับ อันนี้คือไทย อันนี้คือลาวนะครับ ฝั่งลาวจะอยู่ขวามือผมนะครับ อันนี้คือไทย ขอบคุณมากคร
เดี๋ยวลอังลองให้ลองให้โปรแกรมเมอร์นำเสนอหน่อยโปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์
บ ตัวเซนเซอร์ตัวเซนเซอร์ โปรแกรมเมอร์ครับ โปรแกรมเมอร์อธิบายเรื่องเซนเซอร์หน่อยครับ
ค่ะทีนี้ก็จะนำเสนอนะคะตัวที่ใช้เซ็นเซอร์ในการนับนะคะ ก็จะเขียนโปรแกรมเพื่อตรวจนับนะคะจำนวนประชาชนไทยนะคะที่เดินข้ามไปฝั่งลาว นะคะ เริ่มนะคะถ้าเดินผ่านหนึ่งครั้งก็จะเริ่มนับจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ